เรียบร้อย เอานะทุกคนตอนนี้ยังไม่มีคนรู้นะว่าผมจะบินไปแอบไปเอาอาวุธลับ
ใส่ผ้าคลุมเก็บไป พี่ดีผมไปชั้นล่างก่อนนะ
ที่มันอยู่ตรงนี้นะฮะ <laughs> แล้วผมโดนลุมไปสองสองต่อไหนฮะโดนลุม โคตรยังไม่แฟร์นะคะทุกคนเนาะ โคตรไม่แฟร์ทุกคนลุมผมอะแม้แต่น้องแม้แต่น้องชายของผมกับพี่ผมอะยังร่วมกันลงมือเพื่อลุมผมอะแอบ
จะได้ยินได้อย่างเดียว
ไม่ไม่ได้พูดอะไร
ที่อย่าคิดว่าฉันนั้น
แกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแอบฟังฉัน ฉันกำลังพูดคุยกับผู้ชม ผู้ชมเขาได้ยินเท่านั้นใช่ไหมนะ ฉันแอบอยู่ตรงนี้แหละ นี่คือที่แอบที่ดีที่สุดละ
ปืนกลอะไรวะเนี่ย ปืนกลกองอากาศเยี่ยมไปเลย อีปิกจริงๆ อีปิกกับผี
แล้วไหนกล่องวะเนี่ย
โอ้เจอปีกแล้ว เอาปีกมา
ผมยังเปิดไม่เจอกล่องเลยนะฮะทุกคน
กดใส่ไป ทำจากเยี่ยม
โอ้นี่ไงเจอแล้ว นี่มันไม่ เนี่ยอย่าดูถูกมันนะ มันไม่ใช่ปืนธรรมดาแต่ผมบินไปโฉบรอบนึงให้ดู
เลือกเอานี้ พี่จีเดี๋ยวผมไปเอาของลับมาก่อนนะ
<laughs> เห็นไหมทุกคนเห็นใช่ไหม
อุ้ยขึ้นยากจังวะ ขึ้นยากขึ้นยังแบบนี้ ขอตายกลับขึ้นไปเกิดดีกว่า
ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยไอ้เจ้า
<laughs> อย่าบอกฆ่าตัวตายเล่น
บ้านพังหมดแล้ว ของแม่งมันกระจุยกระเจนกระโจนแล้ว
อะไรพวกฉันใช้ปืนปกตินะเนี่ยฉันไม่ใช่ใช้ปืนปกติหรอกฉันใช้ปืนอะไรรู้ไหม
ไอ้เจ้า
ก็แค่มินิกันนิดหน่อยเอง
แม่งหยุดเลยทำให้คนอื่นไอ้นี่ไม่ได้ตั้งตัว หรือเปล่า
อ่ะตั้งตัวนะตั้งตัวตั้งตัวมากกว่าเปล่า
แม่ง
<laughs> ทำอะไรเราไม่ได้หรอก
ที่ดีคือมาอาจจะของเต็มตัวนิดหน่อยนะ
ทำทำอะไรทำอะไรฉันไม่ได้หรอกตราบใดอะ
โอเคก็ได้และเก่งที่สุด
ตราบใดที่มือ sniper อยู่เนี่ยแหละ
เงียบดิ เหยื่อล้ามยิงด้วย ยิงแล้วกลับอีกกด
แล้วคิดว่าฉันสนเหรอ เอาเดี๋ยวๆนะครับนี่มันเป็นคำพูดของกูนะเพื่อจะได้ถ่วงเวลาไอ้จัมโบ้ได้นะ <laughs> เฮ้ยใครยิงอะไรมา
เป็นไงปืนฟองอากาศปืนฟองอากาศครับ
<laughs> ดูถูกไอ้สิ่งที่อยู่ในมือฉันมากกันไปแล้ว
เฮ้ยเอาได้ไงอ่ะยังไม่มีเลยอ่ะ
อยากรู้เหรอ เติมดิ
มันเติมไม่ได้จะรู้
<laughs> เติมได้
โอ้โหสุดจัดเลย
<laughs> แกหนีไปไหนไม่
ไอ้เจ้า
เลิกกวนดีกว่าเลิกกวนดีกว่าเป็นพี่ที่แสนดีเออเราจะไม่กวนน้องกันนะ
ดีแสนดี
ไอ้เหี้ย
เป็นไงฟองอากาศสวยเปล่า
แม่งอย่างแรงเลยนี่ไอ้เหี้ย
จริงเหรอ
เอออย่างแรงเลือดเหลือสิบเอ็ดเลย
ขอโทษว่าไม่รู้ ว่าฉันไม่รู้ว่าเลือดแรง
หน่อยโอ้ยชีตโอลิชีแล้วโว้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 
เลิกสักทีเถอะ
โว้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 
เงียบแน่ เย้
บอยยังเจอโว้โว้ดีดีเฮ้ยมันได้แล้วเหรอเฮ้ยมันได้แล้วมันได้แล้วมันได้แล้วฆ่ามันก่อน
ไอ้ดาว อันจอแล้วก็แพ้แล้วอันจอแพ้แล้ว
แพ้ไม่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 แพ้ จะไม่แพ้เพราะนายสองลุมหนึ่งอะไม่แฟร์อะ
ไม่เว้ยไม่เว้ยมันแฟร์นะ
อุ๊บอุ๊บเออมันแฟร์ยังไงว่าสองลุมหนึ่งทุกคนช่วยคอมเมนต์หน่อยนะว่าสองลุมหนึ่งนี่แฟร์เปล่า
อืม ตามยอเนี่ยเอาปืนปอกอากาศสุดแรง
โคตรอย่างเกลียดเลยไม่แรงเกินต้านเนี่ย
แรงเกินเหรอยิงเอาไปเอาไปเยอะๆเอาไปเยอะๆจะคิดว่านายน่าจะชอบนะ
เอาไปเลย โอ้ต้องหลบอยู่ต้องใช้เทคนิคกับ Free Fire หลบอยู่หลังกำแพงเนี่ย
เนี่ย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 เ
ไอ้ไอ้โดนโดนโดน สวัสดี
เอาไปกินรา
ขอบคุณโบฉันไล่ลอยแล้วจะได้สร้างบล็อก
สาดเข้าไปสาดเข้าไปสาดเข้าไป
มันเป็นไรวะเกลียดฟองปืนฟองอากาศมากรอแป๊บ
สาดเข้าไป เอาตกไม่ตาย
โอเคกลับมาแล้วเมื่อกี้วุ่นวายกับพี่ตัวเองนิดหน่อยมันมาบุกบ้านผมสองลุมหนึ่งอะ ต้องใช้ทักษะจากวิศวกรรมไหมโอ้ยมันก็ยิงไม่หยุดเลยนะเกลียดมากเลยไอ้ปืนฟองอากาศเวนเนี่ยถึงแม้ตัวเองจะ ไอ้เหี้ย มันเป็นไรวะ เฮ้ยหยุดยิงหยุด
เออชอบยิงพอดีชอบยิงนะครับ
ได้คิดว่าตัวเองมีปืนโอ้ย ยังไม่ทันออกบินเลย
ไม่ต้องออกครับไม่ต้องออกไม่ยอมออกครับไม่ต้องออก
ไอจีเห็นนะ เวียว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  จีอาร์ไอพี่บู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 บูพี่ไอ
เจอปืนฟองอากาศที่ตายเลยแม่ฉันเจ้า
ตายตกลงมา แป๊บหนึ่งใกล้เสร็จแล้วบ้านเรา ไอจี พี่จีขอร้องอ่ะหยุดนะหยุดิการกระทำเถอะ
ว กวิกวิกวิกโตโตวิกวิกวิก แรงอยาก
อย่างเซ็งเลย
โตอง
โดนรังแกทุกคน
นอนใหญ่
ถ้าคิดว่าผมน่าสงสารพิมพ์หนึ่งอ่ะ
ก็แปลกจะจัดการเคย อู้แดงเลย
ไอ้เหี้ยมายุ่งอะไรบ้านวะ ออกไปได้เป็ดไม่มีที่อยู่ให้อยู่เหรอ
ใช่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 
ไอ้นี่มานี่มันอยู่ยิงอยู่ใกล้ๆตาย
โอ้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 
จะไปไหนฮะอีเนี่ยมันจะไปไหนฮะอีนี่
โอ้
ดูดูดูประสิทธิภาพของปืนนี่ก่อนทำอะไรไม่ได้หรอกเออตาย
ได้ เอาใช่ไหม
ตายไปอย่างน่าสงสารเนี่ย เออติดติดใต้บ้านเนี่ยหนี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 ก่อนอยู่ในดินหนีกัน
บินไป บินไปบุกทำลายบ้าน
โอ้ยใครก็ได้ฆ่าผมทีดิเนี่ยนี่เนี่ย มาแล้วอีก ฮัลโหลมาบุกบ้านผิดคนอะไร
เจอปืนนี่เลยเจอปืนนี่ซะ
ฮัลโหลมาบุกบ้านผิดคนละไอ้น้อง
นี่คือปืนที่แรงมากและแกจะต้องตายพร้อมกับปืนนี่เป็นปืนฟองอากาศ
เดี๋ยวเมื่อกี้ว่ามีคนเดียวเหรอ
ได้ อ๋อปืนฟองอากาศทำให้ติดสถานะนี้เอง
อยากโดนเออตายแล้วอีกโดน จะได้รับรู้ความรู้สึกที่เราโดน ที่เราโดน
บินบินบิน
คิดว่าไม่เห็นเลย
ใจเลย แล้วขุดเออขุดบ้านแม่ง
สวัสดีครับฟู และก็ และก็เป็นวันสุดท้ายของแก มันจะเป็นวันสุดท้ายของฉันแทน แหมเพิ่มเลือดซะด้วย
ขุดบ้านตรงเลย
ฮะหยุดขุดบ้านตารำคาญแล้ว
ขุดบ้านตรงเลย ยิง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 
เฮ้ยกูถามเถอะว่างเหรอ
ใช่
ฮะอีก
เล่นเกมต่อสู้อื่นไปอันนี้มันแบบมันสามคนแล้วมันไม่หนุกอ่ะ
ก็สามคนไม่ดุดีไม่แม่งลุมกูอยู่คนเดียวนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวออนให้เดี๋ยว
อ่อนเหรอฮะ
จ้ะ
ออกเถอะเอาเถอะ
เออออกเถอะเกมนี้ไม่สนุกเลยเกมแย่
เกด่าเกมไม่โวเหรอ
เออจะด่ามีอะไร
เกมไม่โวแต่แกควรด่าแบบนี้ที่มันรังแกคน
ไม่ได้ด่ามินิวงไงด่าเกม เกมอะไรเนี่ยแม่ก่อนคนจะเข้าแม่โดนลุมอยู่คนเดียวเกมดี
ดีนะ ดีนะ
เกมแบบดี
ยิงไม่โดนเลยตั้งนานตัว
จะไม่เอาคลิปนี้ลงแล้วกันนะคลิปนี้มันโคตรอย่างแย่เลยเพราะตัวเองเพราะฉันพูดคำหยาบเกินไป
ทำไมยิงไม่โดนพวกไม่มีหาที่สังเกต
มันเป็นคำมันมันเป็นคำลงโทษเหมือนกัน คิดว่าเฟี้ยว อ่ะซอมบี้มังสวิรัติทุกคนจะได้เห็นร่าง หนึ่งจุดสอง ของผมในต่อไปนี้แหละร่าง หนึ่งจุดสอง เปิดทำงาน
อืมขุดบ้าน
เฮ้ยมันไล่ขุดบ้านเมื่อกี้ยิงอะไม่เห็นเนาะมันเดี๋ยว
คือเอ็มขุดบ้านเกมมิ่งอ่าโอ้ยเจ็บ
มันยิงตัวเองแล้วมันตายแต่มันยิงศัตรูมันไม่ตายหรอกอี เกมแย่เกมอีกแบบหก
บ้านขุดบ้านเกมมิ่งด้วยครับยิงโดนเลยที่เกมขุดบ้านครับ
ก็ถามจริงเถอะว่างวะอ่ะเล่นเล่นเล่นอะไรของเองเนี่ยฆ่าตัวตายปะ มันเป็นปืนที่เอาไว้ฆ่าตัวตายได้ดีมาก อ้าว
ขุด
มาทำอะไรของเองวะ
บ้านขุดมาเพื่อขุดบ้าน
ไม่เล่นเกมนี้แล้วทุกคน จำไว้เกมเนี้ยไอ้เหี้ยดูดิ ไอ้มันลุมผมมันเป็นโคตรสารชั่วอ่ะ สารชั่วเกินไปแล้วคนมัน เฮ้ยยิง โอเค โอเคลงลงลง สงสัยมานานแล้วกล่องของในกล่องนี่คืออะไร ยิงยิงไม่โดนสักที เป็นไรวะ
ไปแล้ว
โอเค โอเค
ขุดบ้าน
โอเคภารกิจสร้างหัวบ้านมัน สร้างหัวบ้าน
บ้านขุดบ้านแม่งยังหมดเลยอ๋อ วันนี้คือขุดบ้านอย่างเดียวครับขุดบ้านเจนเจ้าเกมมิ่ง
โอเค โอเคโอเค ทุกคนไม่ต้องห่วงนะ
ขุดบ้านอย่างเดียวรัวๆ
ใครสั่งให้นายเปิดเผยชื่อจริงของฉัน โอเค ฉันจะได้อาวุธลับ
เจ้าห้องเจ้ามีคนอยู่แล้วนี่
มีแล้วเหรอ
มีแล้วมีคนเข้าไปคนนึง
เดี๋ยวมันเจอชุดใหม่ของผมแล้วมันจะร้องกรี๊ด
อะไรชุดอะไร
ชุดเพชรไง
อ๋ออันนี้ฉันมีแล้วชุดม่วงๆใช่ไหม
เฮ้ยเล่นตั้งนานกว่าจะได้
อ๋อที่จริงฉันมีตั้งนานแล้วเพราะฉันไปเจอ
พี่ก็มีนานแล้วเหมือนกัน
เออ
ก็ว่าอยู่ว่าทำไมถึงมันยิงแล้วมันไม่ตายสักที
เพราะฉันชุดเกราะเพชร
ก็ว่าอยู่ยิงยิงตั้งนานทำไมไม่ตาย
หาง่ายมากๆเลยบอกเลยว่าเป็นชุดที่หาง่ายที่สุดที่ฉันเคยเจอเลย
มันก็จะเอานี่ความพยายามทั้งหมดของฉันทั้งหมดเนี่ยที่มีเนี่ย มันถูกทำลายเหรอ แบบนี้ไม่ได้การแล้ว เทโลเฟียวมากเหรอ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 ปิดท้ายด้วยไอ้นี่ไปกินเนี่ย
ไม่จริงด้วยกัน
กากไอ้กาก
ตามไหน
กากเอ้ยไม่ขุดบ้านมันไม่ใช่เหลือเลย
ใช่
นี่เพื่อนไหนเหรอ
ชอบขุดบ้านครับคือ ชอบขุดบ้านยืน
ฮะเป็นไร
ขุด อืมขุดครับเน้นขุดไม่เน้นเอาไม่เน้นเอาสู้ครับเน้น
ไม่ไหวแล้ว
ดูพี่ขุดบ้านด้านล่างกับพี่
<laughs> บ้านมันบ้าน
เห็นปะ ลองมองมองดูตรงพื้นในเดาไอ้โบ้มองดูตรงพื้น
ไอ้อะมันไม่ดี
พี่แบบพี่อยู่ด้านล่างแล้วพี่ไม่ตายพี่ก็เลยดึงบ้านดึง
เนี่ยมันโคตรอย่างชั่วสารชั่วเลวร้าย
โอ๊ยอีหมาป่านี่มันกัดอยู่ได้
ไม่
เจ็บจำไว้
ลายพุงบ้านว่าสาธุ โอ้โหใครเสร็จแล้ว เย่ไม่มีสิทธิ์
แกก็ไม่มีสิทธิ์อะไอ้เหี้ย
เออยิงแม่งเลย
เฮ้ยใครมันเจาะบ้านฉันเดี๋ยวฉันรู้นะ
ไอ้แห่เฟี้ยวมากวะ
เออใช่
มันเฟี้ยวอ่ะเออ ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีสวัสดีฮัลโหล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 สวัสดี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 ไม่ต้องไม่ต้อง
เออฆ่าตัวตายก่อนเนี่ยตอนนี้ฆ่าตัวตายครับแล้วเราเราจะได้ไปอยู่บ้านเราจะได้ไปอยู่บ้านของเรา ไปเยือนบ้านของเราด้วยปืนนี้เออใครวะเนี่ยใครวะใครวะ
โอ้ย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  damage อย่างเลยเลยนี่ลาวาย
ใครวะใครวะ ไม่รู้และอย่าจะผ่านไปเลยเนี่ย ช่างแม่งบินไปเลย เออสวัสดีครับคนใหม่
อยากรู้เหรอว่าฉันอยู่ไหนอ่ะ
เหนียว
ฉันก็ไล่ขุดบ้านนายใต้บ้านอ่ะ
อืม จริงเหรอฉันก็ขุดบ้าน
ไล่ขุดใต้บ้านนายกับเพื่อนเพื่อนพ้องฉันอ่ะ
อ๋อเหรอฉันกำลังขุดบ้านอะไรเหมือนกัน
เออไม่ต้องห่วงหรอก ไล่ไล่ขุดบ้านเกมมิ่งอะไรเกิดมาไหม
เลยขุดบ้าน
จำไว้ชาติหน้าจะมาล้างแค้นเนี่ย
ออกออกออกแมตช์นี้สนุกดีแต่ก็ไม่ได้สนุกอะไรมาก
แต่วันนี้